ค่ะทุเรียนจากบาท ราคาตามป้ายเลยค่ะ อันนี้ ค่ะ
No, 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 no.
นี่นะคะขอบคุณค่ะ
บอกแล้วมาแต่โรงเรียนเขาเปลี่ยนชุดเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอุ้ย
แม่ครับเพื่อนมาเล่นด้วยที่เอาน้ำให้เพื่อนกินครับ
จะจะจะอาบน้ำได้เหรอลูก
อาบน้ำแล้ว
จะจะไปไป หนึ่ง สอง สาม แล้วทำไมอาร์ตี้ไม่ไปกับเพื่อนลูก
ก็แม่บอกว่าหนึ่งสองสามไปแต่แม่ไม่ได้พูดสี่ไป
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ หนึ่ง สองสามไป ทำไมอาร์ตี้ไม่ไปกับเพื่อนลูก
ก็แม่บอกว่าหนึ่งสองสามไปแต่แต่แม่ไม่ได้พูดว่าสี่ไป
Huh? Huh? No, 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 no. No, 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 no.
ก็ต้องให้ผมเฮ็ดเบิ่ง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 นี่ง่ายๆเอง
ค่ะช่วยหน่อยค่ะ
ขอซื้อลำไยด้วยนะ
ราคาตามป้ายเลยค่ะ
No, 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 no.
ขอบคุณครับ ขายทุเรียนครับแต่ก็ลำไยเด้อราคาท่าไปนะคะใครอยากมาถือตัวให้ก็มาเลยนี่ครับมาเลยนะคะ
อันนี้ค่ะพ่อค้า
โอเคครับ
No, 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 no. No, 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 no.